นะครับก็ดูแล้วกลับมาอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของ Recovery เราก็อาจจะได้เปรียบมากขึ้นเพราะว่าเรากลับมาในบ้านเราละ
โอ้สำคัญแล้วแหละ ใช่
เรื่องของการ Recovery มันอาจจะได้เปรียบ
เสียดายนะถ้ามันมีเครื่องบินอยู่ก็เชื่อว่าเขากลับวันนี้กันแหละแต่เสียดายที่มันแบบมันเป็นไปไม่ได้ไงก็เลยกลายว่าเชื่อว่าอาจจะกลับเหมือนเดิมเนาะ
อืม ครับ
พรุ่งนี้ไฟเย็น
นะพอเย็นใช่ไหมโอ้แสดงว่า
ไฟออกมาแล้วครับ
ให้พักเลยนะ
ถึงไทย4:40 นะครับออกมาก็5
เดี๋ยวนะ
โมง
แสดงว่าไม่ซ้อมอีกแล้ว
เฮ้ยขอไปถึงไทย5:40ออกมาก็6 โมง
โอ้โหงั้นแสดงว่าก็ไม่ซ้อม
กว่าจะออกมาก็6 โมง
ก็พักอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ
อาจจะอย่างนั้น
อืมไฟอย่างเดียว
ซ้อมครั้งเดียวก็แต่จริงๆที่นี่มันไม่มีอะไรต้องซ้อมแล้วคือตอนเนี้ย ไม่มีอะไรต้องซ้อมนะครับ
อืม
มันก็ดีสุดเท่านี้แหละอันนี้พูดแบบไม่ได้แบบว่าให้เราท้ออะไรนะ
อืม
Recovery อย่างเดียวแล้วจากนี้
เออ
อืม
Recovery อย่างเดียว
เอาส่วนอย่างเดียวเพราะว่าเราได้ทำหมดแล้วไอ้7 วันก่อนที่จะเข้ารอบตอนที่เราได้พักตอนเกมกัมพูชาที่ผมเคยบอกไปแล้วว่ามันจะเป็นแต่แค่ฟื้นฟูร่างกายบอล
อืม อืม
อืม
รายการนี้มันโหดครับตอนนี้ผู้เล่นก็เป็นประสบการณ์ที่โค้ชต้องเลือกเนาะอีฉีเขาอาจจะต้องได้บทเรียนว่า
อืม ครับ
ตัวผู้เล่นมันลงแล้วต้องทดแทนกันได้คือถ้าเกมมัน drop เนี่ยก็ต้องพึ่งน้องๆแหละช่วยกันแก้ไขทีมงานโค้ชด้วยได้แต่ให้กำลังใจเพราะว่าผมพูดไปแล้วต้นรายการว่า
อืม อืม ครับ
เรามาตรงเนี้ยเราโอเคมากแล้วแล้วจริงๆผมว่าลูกหนึ่งมันก็ไม่ได้แย่แต่เพียงแค่ว่าน่าเสียดายที่4-5
อืม อืม
ทีแรกเนี่ย เล่นแล้วมันไม่ได้ขี้เหร่มันมองถึงชนะได้ซึ่งผมว่าเขาก็มองถึงชนะเพราะจังหวะที่เขาจะเปลี่ยนเอาแบงก์กับเช็คลงอ่ะ
อืม อืม
เขากำลังยืนรอเปลี่ยนเลยแล้วเขาโดนยิงไง
อืม ใช่
เท่านั้นเอง
อืมในใจกำลังนึกอยู่เลยว่าให้น้องมาลงไปในสถานการณ์ที่มันดี
สักแป๊บหนึ่งอ่ะใช่ถ้าให้เขาแบบได้ครองบอลหน่อยผมว่าได้
<laughs> ดี เออนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างที่ปั๊บบอกพรุ่งนี้เดินทาง10 15เนาะ
ครับผมบ่าย
นะครับทีมงาน
ครับ
สาม
ส่งมาถึงเนี่ย15:50มาถึง17:40ก็เท่ากับว่าอันนี้ไม่ดีตอนเช้า สายๆเขาอาจจะลงน้ำหน่อยถ้ามีเวลานะอันนี้คิดอย่างนั้น
มันก็ตาม step ตรงนั้น
นะครับลงน้ำหน่อยกินข้าวเที่ยงเสร็จก็เดินทาง
เขาแบ่งไฟแล้วถึงเข้ามาทีเดียว
น่าจะมาทีเดียวนะครับ
เพราะว่าปกติเขาจะให้นักกีฬามาก่อนใช่ไหม
แต่ก่อนเดินทางไปอิชิไปก่อนแล้วก็นักบอลไปทีหลังเขาแยกไฟกัน
ไฟนี้ไม่รู้ยังไงใช่ไหม
ครับ